สวัสดีครับวันนี้ผมช่างอ้ำนะครับ วันนี้มีตัวอุปกรณ์นะครับเห็นว่าจะเข้าหน้าฝนกันแล้วนะครับ ตัวนี้เอาไว้ป้องกัน ฟ้าผ่านะครับหมายถึงว่ากระแสไฟฟ้าที่มาจากฝนฟ้าที่คะนองนะครับ วิ่งเข้าตัว LNB ที่อยู่หน้าจานหรือว่า เสาอากาศ DVB-T นะครับ T2 ตัวนี้สามารถป้องกันได้นะครับก็คือเป็นตัว บล็อกกระแสไฟฟ้าก่อนเข้าเครื่อง Set Top Box นะครับ รหัสของเขาก็คือ INF-LP01 นะครับ หน้าตาเป็นยังไงนะครับ แกะให้ดู อันนี้ของ InfoSat นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ก็คือต่อเข้าแล้วก็ต่อ ด้านหนึ่งเข้าแล้วก็ด้านหนึ่งออกนะครับ ฝั่งนี้นะครับหรือว่าฝั่งนี้นะครับสามารถเอาไปต่อเข้ากับตัว LNB นะครับ แล้วก็มาเข้าเครื่องโดยผ่านตัวนี้นะครับหรือว่าต่อจากเสาอากาศก็ได้นะครับ ก่อนเข้า Set Top Box นะครับ ตัวนี้นะครับใช้งานคู่กับตัวนี้นะครับ ตัวสปีดตรงนะครับ ก็คือเข้าฝั่งนี้เลย นะครับ ส่วนวิธีการติดตั้งนะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยไม่แนะนำให้ ตากแดดตากฝนนะครับเพราะว่าอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยมีค่าเสื่อมของเขาอยู่แล้วนะครับก็คือไว้ในร่มนะครับเดินสายมาสักนิดนึงหรือว่าเอาไปซ่อนไว้ในหมวก LNB ก็ได้นะครับ ส่วนวิธีการติดตั้งนะครับเดี๋ยวผม จะส่งต่อให้กับ ช่างดีนต่อนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งกันนะครับ ข้างในก็จะเป็นตัวแบบนี้ นะครับ ตัวนี้ค่าลอสนะครับอยู่ที่ประมาณ 1-2 dB นะครับ แล้วก็ติดตั้งตัวนี้เข้าที่ปลายสายแบบนี้นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่ง ใส่หัวสไปซ์ตรงแบบนี้นะครับ ส่วนด้านนี้เอามาเข้าที่ปลายสายอีกฝั่งหนึ่ง วันนี้เราจะมาวัดกับมิเตอร์รุ่น STC 8888 นะครับของบริษัท InfoSat ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะต่อประมาณแบบนี้ อันนี้นะครับสัญญาณ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ มีขายที่บริษัท InfoSat นะครับ รุ่น LP01 เดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งกับตัวหน้าจานกันต่ออีกทีนึงนะครับ คราวนี้เรามาดูการติดตั้งตัว Light Protection รุ่น LP01 ของบริษัท InfoSat กับจาน KU 35 เซนนะครับ สีเหลืองสวยงามเลย อันนี้เหมือนเดิมเลยครับ ก็คือ อันนี้สายจากหน้าจานนะครับ เอาต่อเข้ากับตัวนี้ครับ LP01 ฝั่งไหนก็ได้ครับ และอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ใส่ตัวสไปซ์ตรงแบบนี้ ครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งจะต่อเข้ากับอีกสายอีกเส้นหนึ่งนะครับ ให้ต่อแบบนี้นะครับ ไม่แนะนำให้ไปต่อ เอาตรงนี้เข้าไปต่อหลัง receiver เลยนะครับ เดี๋ยว มันจะใช้งานไม่สะดวก ครับ อันนี้นะครับ สัญญาณ 52% นี้นะครับ วิธีการต่อก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็เข้าต่อเข้า receiver ได้เลย ฝั่งนี้ก็ต่อสายที่มาจากจานนะครับ คลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ